อากาศเป็นยังไงตอนนี้
อากาศเย็นมากเลยค่ะ
ถึงขนาดต้องมาก่อไฟฝิงเลยนะ
ค่ะต้องมาก่อไฟผิงหนาว
อืม
ค่ะ
มันช่วยได้ไหม
ค่ะช่วยได้บ้างค่ะ
ครับ
ใส่เสื้อผ้าหนาๆค่ะแล้วก็อาบน้ำอุ่น
อ๋อ
มันเย็นจริงๆนะ
อากาศเย็นมาก วันนี้ เหรอโอ้ยเด็กเล็กเด็กน้อย
ธรรมดามา ธรรมดาป่านนี้มันเต็มแล้วนะ
เออ
หนาวก็ตาย
จ๋า จ๋าเอ้ย
ของผมก็มีหลายน้ำอุ่น ต้มน้ำอุ่นกันเลย มือชากว่าจะเย็น ปีนี้หนาวมาก ตอนเย็นทำยังไง
ยายหนาวไหม
หนาวจ้า
หนาวมากี่วันแล้วเนี่ย
หลายวันแล้ว
หลายวันแล้ว หนาวแล้วทำยังไง
ห่มผ้าสิใส่เสื้อห่มผ้าหนาๆสิ
อ่า
แล้วก็มาปีนไปก็ลูกก็หลาน
แล้วก็มาผิงไฟก็ลูกก็หลานเนี่ย
อืม หนาวมากี่วันแล้วเย็นมากี่วันแล้วเนี่ย
โอ้หลายวันแล้ว